วัดที่น่าเที่ยวของเชียงใหม่
สวยงาม
ในอำเภอแม่แตงให้งามเหรอพูดละวัดนี้
โอ้เชียงใหม่ติดในเชียงใหม่ด้วยซ้ำไม่ใช่แค่อำเภอนะ ติดวัดสวยในเชียงใหม่ด้วยซ้ำนะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่วัดบ้านเด่นอำเภอแม่แตงค่ะ วัดสวยมากค่ะ สร้างมาได้หลายปีมาก ถ้าจำได้ครั้งแรก ที่แป้งมาที่นี่ครั้งแรกตอนนั้น เขามีแค่ไม่กี่หลังนะคะ แล้วตอนนั้นที่มาครั้งแรกรู้สึกว่าจะอยู่ประมาณป.3 ค่ะ แต่ตอนนี้คือสร้าง เพิ่มเยอะมากแล้วก็กว้างแล้วก็สวยมากค่ะทุกคน เนี่ยอันนี้แค่ข้างหน้านะคะ ข้างหลังยังมีอีกนะคะ แบบจำลองพระธาตุแต่ละวัดค่ะ พระธาตุดังๆ นี่แล้วข้างหลังนะคะก็จะเป็น วิวค่ะทุกคนสวยมากนะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นเขื่อนแม่งัดค่ะทุกคน โอ้ย
เสียงระฆัง
วัดสวยมาก คือวิหารหลังไหนอะพระอาจารย์ที่เขามีรอยเท้า อะไรนะ พระพุทธเจ้าเหรอ เคยเห็นนะตอนนั้นนะที่มาครั้งแรกนั้นนะ เดี๋ยวเดินชมรอบวัด ตอนแรกนะคะว่าจะมา ถวายสังฆทานที่นี่ค่ะทุกคนแต่ว่า วัดกว้างมากแล้วก็ ไม่เห็นพระค่ะ ไม่รู้ว่าพระ อยู่ตรงไหนนะคะ ที่เอาสังฆทานไปถวายไปตาม นี่วัดคือสวยมาก นี่ตรงนี้เราสามารถทำบุญ ใส่เงินแบบนี้ ได้นะคะ วันนี้เป็นวันธรรมดาค่ะ คน จะห่างๆหน่อยนะคะ แต่ถ้าเป็นวันหยุด คนเยอะมากค่ะที่นี่ คน สวยมากอะ กว้าง ใครมีโอกาสก็มาได้นะคะ มีที่อำเภอแม่แตงนี่เองทุกคน ใครที่ได้มาเที่ยวเชียงใหม่นะคะ บอกเลยวัดบ้านเด่นใหญ่ที่สุดในเชียงใหม่ค่ะ แล้วก็สวยมาก และตอนนี้เขาก็กำลังมีสร้างเพิ่มด้วยนะคะ พระธาตุพวกนี้รู้สึกว่าเขาจะจำลองแต่ละพื้นที่หรือเปล่าก็จะรู้สึกแบบนั้นนะ เคยได้ยินแม่ว่างั้นนะ นี่ค่ะทุกคนค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในกันนะคะ คือเข้ามาในวัดปุ๊บอะ เราจะมีความรู้สึกว่าในวัดจะมีอยู่2ชั้นค่ะ มีชั้นนอกชั้นในประมาณนี้ อันนี้เป็นโซนข้างหลังนะคะ ข้างหน้าที่เราถ่ายเมื่อกี้ค่ะ ตรงนี้เป็นข้างหลังนะคะทุกคน แป้งมาที่นี่ที่วัดนี้บ่อยเหมือนกันค่ะ เพราะว่ามันสวยมากนะคะ จ๋าเข้าไปนี่ไหม ไป เข้าไปกัน กรุณาถอดรองเท้า เดี๋ยวจะพาขึ้นไปดูข้างในนะคะ
เจ้าวัดวัด
ฮะเห็นแม่ว่าเขาจำลองวัดพระธาตุอะไรนะ ที่นู่นน่ะ
ปีเกิดปีนักษัตร
อันนี้ปีนักษัตรนะคะทุกคน สามารถไหว้ตามวันเกิดของคนที่เกิดแต่ละปีได้เลย หายใจไม่ออกอะใช่ไหม <laughs> วัดกว้างมาก
ปีหนู
อันนี้จะเป็นปีหนูค่ะ ไม่เขาให้ตีข้างล่างอ่ะ ใช่ โคตรดังอ่ะ ต้องตี3รอบ ทุกคนวัดสวยมาก รู้สึกว่า เห็นไหมแป้งบอกแล้ว เข้ามาข้างในมันเหมือน มันมีหลายชั้นอะ เมื่อกี้ชั้นนอก อันนี้กลางแล้วก็ในสุดจะเป็นนู่นอะ แต่เราน่าจะเข้าไปไม่ได้มั้งตรงนั้นอะ เป็นพื้นที่ของพระหรือเปล่า นี่ค่ะทุกคน นี่คือโคตรกว้าง กว้างมาก อันนี้คือดีที่ฝนไม่ตกนะคะ แป้งเลยได้เดินชม พาทุกคนชมได้ดู ถ้าฝนมานี่คือไม่ได้เห็นนะคะ สวยมาก
ของไทยมันที่เข้าไปอ่ะ
แป๊บนึงแป๊บนึง อันนี้เขากำลังก่อสร้างหลังใหม่
นี่
นี่ค่ะ
เหมือนอยู่พม่าเลย
ใช่ใช่ สวยมาก
พระธาตุจำลองแต่ละปีนักษัตริย์
เขาจำลองแต่ละปีเหรอ
ปีนักษัตริย์
อ๋อ เนี่ยก็เห็นไหมว่ามีพระธาตุอะไรนะ นครพนมเหรอ พระธาตุอะไรอะ มีด้วยไม่ใช่เหรอ ไม่รู้ว่าหลังไหน คือดูทุกคนลองสังเกตดู เหมือนพระ ธาตุแต่ละพื้นที่ของแบบที่แต่ละปีอะ และปีนักษัตริย์อะ จำลองไว้ อันนี้ก็จะเป็นปีเสือหรือเปล่า อันนี้กระต่าย โอ้หลังนี้สวยอะ เงียบมาก คนไม่ค่อยเยอะนะวันเนี้ย บางทีถ้ามาแบบวันหยุด
ถ้ามาเยอะนี่มาเห็นแบบบรรยากาศนี้เลย
ถ้ามาแบบวันหยุดนี่ไม่ได้เห็นบรรยากาศแบบนี้นะทุกคน
อันนี้พาดูแบ บวัดจริงๆอ่ะ
คนแบบจะเต็มไปหมดแล้วก็รอคิวกันถ่ายยาวมากเลยอะ
นี่แบบดูได้สบาย
หาดูได้ยากนะ จะบอกให้
มาแบบคนโล่งๆ
ใช่ คลิปนี้นี่เราจะพาชม วัดบ้านเด่น โดยเฉพาะนะคะทุกคน คือว่าวันนี้เรา มาทำบุญเก้าวัด แต่ว่าวัดนี้เราจะมาทำบุญเก้าวัด แต่ เราไม่รู้ว่า เจ้าอาวาสหรือว่าพระเขาอยู่ตรงไหนนะคะ ก็เลยมาถ่ายให้ทุกคนดูแล้วกันเนาะ แล้วเดี๋ยวค่อยไปดูวัดต่อไปวัดที่ 6 ตอนนี้เราทำได้ 5 วัดแล้วนะคะ และอีก 4 วัดจะครบ 9 วัดค่ะ รู้สึกว่า โดนฝนมาแล้วคอ แหบๆแห้งๆ เนี่ยอันนี้จะเป็นปีม้า ว่าเธอว่าเธอเกิดปีอะไรนะ
โอเค
แล้วเมื่อก่อนแม่ พาเธอไปไหว้ปีอะไรนะ
มา
<laughs> เกิดปีมะเสงแต่ว่าแม่เข้าใจผิดพาไปไหว้ปีม้าตั้งแต่เล็กจนอายุกี่ปีอะ
สาว
จนอายุ20 ปีทุกคน
อืม
นี่
วิวดิ
คือมันสวยทุกมุมอะ อันนี้ฟ้าหลังฝนทุกคนดูว่าฝนจะมาอีกรอบไม่รู้ แต่พื้นมันแห้งๆนะ
นี่ไง
แต่
พระธาตุพนมจำลอง
นี่ไง
ผีบอก
เธอรู้ได้ไง ฮะ
ดูลักษณะ
ใช่หรือเปล่า
ใช่แล้ว
แน่ใจ
นี่เป็นพระนอน
ข้างใน ก็จะเป็นพระนอนเหมือนที่เรา ไปวัด พระธาตุจอมแจ้งเมื่อกี้ทุกคน แต่
นี่มันจะองค์ใหญ่กว่า
องค์นี้จะสวยกว่าแล้วก็ใหญ่มาก ใหญ่กว่าองค์เมื่อกี้อีก ดูสิเขา เนี่ยองค์ใหญ่มาก นี่นะคะทุกคน
พระบาท สวย
องค์ใหญ่มากค่ะใหญ่กว่าเมื่อกี้อีกแล้วก็สวยสวยกว่าเมื่อกี้แบบหลายเท่ามาก แต่เขาเปิดเป็นเวลาด้วยนะ ที่เนี่ย เราก็สามารถมาใส่ ทำบุญ หยอดตรงนี้ได้นะทุกคน ไหว้พระขอพร
อ๋อตอนนี้ก็มีท้าวเวสสุวรรณด้วย
ถ้าคลิปนี้ยอดดู เยอะ แป้งก็จะมาอีกรอบแต่ ถ่ายให้สวยกว่านี้ แต่ว่าวันนี้เวลามันจำกัดอะทุกคน จำกัดจริงๆนะ เนี่ยมีเป็นเผาๆด้วยนะ ดูสิ ภาพสวยมาก อันนี้เขาวาดเองนะคะ ช่าง ไม่ใช่สิ พวกอะไรนะ
จิตรกร
จิตรกรทั้งหลายเขามาวาด วัดสวยมาก แล้วก็ คนไม่ค่อยเยอะ ไม่ใช่ไม่ค่อยเยอะนะ ไม่มีเลยวันนี้ แบบเลยได้ภาพสวยๆเลย ถ้ามีคนนะ <laughs> ไม่ได้ถ่ายหรอก ติดคนเต็มไปหมดเลย ไป เราจะไปวัดไหนต่ออ่ะ
ไปเรื่อยๆไม่มีจุดหมาย
<laughs> ที่ที่ฉันอยากไปจะได้ไปไหมนะ ค่ะทุกคนคะ เดี๋ยวเราออกไปข้างนอก น่าจะบอกไว้ตรงนี้นะ ตรงนี้ถ้าถึงเวลาที่เขาใกล้จะปิดอ่ะ คราวแล้วที่เรามาพ่อจ๋าใช่ไหม ที่เรามาคราวแล้วอ่ะ เวลากี่โมงอ่ะ 4-5 โมงมั้ง 5 โมงเย็นอ่ะ มันใกล้ถึงเวลาปิด แล้วเขาก็จะมาล้างพื้นตรงนี้หมดเลยอ่ะ จะมาฉีดน้ำล้างตรงนี้หมดเลย
สิ่งโบราณ
คือมาแต่ละรอบนะ เปลี่ยนแปลงทุกรอบเลย เขาสร้างเพิ่มทุกครั้งเลยอะ คราวแล้วเรามาเขาสร้างวิหารหลังไหนไม่รู้นะตรงนั้นอะ
นี่ไง
ตอนนี้เสร็จละ
มา
เขาก็เลยสร้างเพิ่มอีกหลังนึง แต่ตอนที่มาครั้งแรกนั่นอะ รู้สึกว่าจะมีแค่ 2-3 หลังอยู่เลยนะ แต่มันก็นานแล้วนะกี่ปีแล้วอะป.3 <laughs> โคตรนาน สวยขึ้นเรื่อยๆเลยค่ะทุกคนนะ เดี๋ยวลงไปข้างล่างกัน ตอนแรกนึกว่าจะไม่ได้มาแล้วนะ แต่ผ่านก็เลย แวะ พาทุกคนชมสักหน่อย อันนี้เป็นตัวอะไรนะป้าจ๋า
นกหัสดีลิง
ฮะ
นกหัสดีลิง
สองอะไรเหรอ
ใช่
โอ้สวยมากทุกคน คือคนป้านนะเก่งมากเลยอะ เดี๋ยวใส่รองเท้ากัน คือจะมีจุดที่จุดตู้บริจาคนี่ค่ะทุกคน แล้วก็หยอดตังเอาดอกไม้ไปไหว้พระ ได้ทุกจุดเลยนะคะ เขาน่าจะไม่บังคับว่ากี่บาท วิวสวยมาก มียักษ์ด้วย
วิวสวยมาก
บรรยากาศดีมากอะลมเย็น
โบสถ์ไม้วิหารไม้ ศิลปะ สวยงาม
เหมือนวัดที่พม่า
คล้ายๆ
เป็นไม้ด้วย เพราะว่า รู้สึกว่าคนที่มาสร้างที่เนี่ยแต่ละวิหารเป็นคนพม่าหมดเลยไม่ใช่หรอ ใช่ไหม ไม่แต่ตอนที่ฉันมาครั้งแรกอะฉันจำได้ว่ามีพวกแบบพม่ามาสร้างนะ
โอ้โห หลายคนแหละ
นี่วิวสวยมากเนี่ยชอบที่นั่งตรงนี้มากเลย
ศรัทธาเยอะ
ว่าไปนั่งสิ ไปเป็นนายแบบให้หน่อย
ถ่ายแค่วิวก็พอแล้ว
นี่
วิว อำเภอแม่แตง
สวยมากค่ะ มาได้ทุกวันนะคะ เดี๋ยว แป้งจะไปแล้วนะ จะไปวัดต่อไปแล้วนะคะ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะทุกคน พาชม แวะทุกคนมาชมวัดบ้านเด่น ความสวยงามของวัดบ้านเด่น แล้วถ้าเพื่อนๆได้มาเที่ยวเชียงใหม่ลองแวะมาเที่ยวที่วัดบ้านเด่นที่แม่แตงนะคะ รับรองสวย ใหญ่กว้างมาก ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ